เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม KENA Bridge of Spirits นะครับผม อ่า เกมนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ลองมาเล่นเกมนี้ดูนะ คือต้องบอกกันว่าผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดเกมแนวแบบนี้เท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะเล่นแต่ เอฟ พี เอส นะครับผม เดี๋ยววันนี้มาเปิดประสบการณ์กันระหว่างเกม เอฟ พี เอส กับเกมนี้นะครับผมว่าผมจะไปรอดหรือเปล่านะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราเริ่มเกมใหม่กันเลยแล้วกันนะ โอเค สู่โหมดเรื่องราว อันนี้น่าจะเป็นความสว่างเนาะ เอาสักประมาณนี้แล้วกัน ยอมรับไปครับ อันนี้ผมลงมอดภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นไง หน้ากากไม้ที่ไม่ซ้ำกัน และดูแปลกตาถูกประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อความเคารพผู้ที่ล่วงลับและถูกวางในสถานที่บูชาศักดิ์สิทธิ์ หน้ากากเหล่านี้จะค่อยๆสลายกลายเป็นฝุ่น ที่เป็นสัญลักษณ์ในการเดินทาง อันสงบสุขของวิญญาณในชีวิตหน้านะครับ ก็ประมาณนี้ ผมอาจจะไม่แปลซับไตเติลจนหมดนะ เพราะว่าบางครั้งผมก็แปลไม่ทันนะครับ อันไหนที่ผมแปลไม่ทันเนี่ยผมจะข้ามนะ โอเค อุ้ย กราฟิกสวยมาก ภาพสวยสัสๆ อื้อหือ อย่างกับดูหนัง อ้าว เริ่มเลยเหรอ นึกว่าจะมีบทพูดอะไรก่อน กด อี ใช้พลัง ว้าว งามแต่แต่เจ้า ใช้พลัง อ๋อ ต้องไปทางนี้ใช่ไหม ไปกัน กดเดินไงอ่ะ อุ้ย ตีลังกากลับหลังได้ด้วยเหรอ อุ้ย อ๋อ ถ้ากดครั้งหนึ่งมันจะตีลังกากลับหลัง เฮ้ย เจ๋ง เจ๋งมาก อุ้ย นั่นมันวิญญาณนี่ อุ้ย สลายไปแล้ว เหมือนจะเป็นวิญญาณบอกทางหรือเปล่า เราเดินตามเขาไปดูครับ เขาจะพาเราไปไหน ขออนุญาต เอาเสียงขึ้นนิดนึง ไปครับ ไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ เหมือนวิญญาณจะพาเราไปตรงประตูนี้หรือเปล่า อุ้ย มีเสื้อผ้าเปียกน้ำด้วย เพิ่งรู้ ไปไม่ได้ เราต้องไปทางไหน อันนี้อะไรอะวิญญาณ อ้าว หายไปแล้ว อุ้ย เหยียบได้ อ๋อ อ่ะ อุ้ย อ๋อ เราต้องกด อี ใช้พลัง ประตูถึงจะเปิด อ๋อ โอเค เหมือนเป็นการสอนนะ เป็นการสอนไปในตัวหรือเปล่า ไปครับ เกมโหลด โอ้ย มีกระตุกเล็กน้อย อุ้ย ใครอะ เหมือนจะเป็นเทพหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เข้าสู่ cutscene เป็นที่เรียบร้อย
Why have you come?
เจ้ามาทำไม
I sense suffering here, Spirit.
ข้าสัมผัสได้ได้ถึงความทรมาน
Do you need help?
ที่นี่ เจ้าอยากให้ข้าช่วยหรือไม่
You know
เจ้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความทุกข์ทรมาน
nothing of suffering.
เลย
This is my home,
นี่เป็นบ้านของข้า
my village.
หมู่บ้านของข้า โอ้ตาแดงซะด้วย บอสหรือ เปล่า
Turn back,
กลับไปซะ
Spirit Guide.
ผู้นำวิญญาณ อ้าว กดคลิกซ้ายเพื่อโจมตี คลิกขวาเพื่อโจมตีหนัก โอเค นี่ใช่ไหม เอาใช่ไหม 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 นี่ เรียบร้อย เฮ้ย ยังมาอีกเหรอ เอา นี่ไป อุ้ย กระโดดหลบ นี่ไง เฮ้ย ยังมาอีก นี่ control กระโดดหลบ นี่เป็นไง ดู ตีอะไร ตีอะไรหลบได้ นี่ <laughs> เรียบร้อย ยังจะมาอีกเหรอ นี่ นี่เขกหัวเรียบร้อย เรียบร้อย เย้ ไปทางไหนเอ่ย ใช้พลังแป๊บ เราต้องไปทางนี้นะครับ อ่า นี่ไง จริงด้วย มี puzzle เล็กน้อย ช่วงแรกๆอาจจะไม่ได้ยากนะครับ หลังๆอาจจะยากหรือเปล่าไม่รู้ นี่เป็นไง ประตู เฮ้ย นี่ไงแท่นตรงนี้ที่เรายืนเมื่อกี้ มีไฟขึ้น โอเค เราต้องไปเหยียบหรือเปล่า นี่ไงจริงด้วย ใช้พลัง อ่า นี่ประตูเปิด เกมโหลดเรียบร้อยครับ โอเค ไปกันต่อ เฮ้ย แต่เกมนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ เหมือนแบบว่าเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับ ไม่มีอะไรเลย โล่งโจ้ง เฮ้ย จอก เราจะได้ออกจากถ้ำแล้ว อุ้ย สู่ความสว่าง ความสีวิไล frame rate ตกเล็กน้อย ว้าว กราฟิกสวยมาก เราต้องไปทางไหนทางนี้ใช่ไหม เฮ้ย วิญญาณเด็ก มีเด็กวิ่งตัดหน้าเราไปฮะ เหมือนเขาจะนำทางเราหรือเปล่า เฮ้ย มีเสียง วิ่ง เด็กวิ่งเล่นด้วยกัน <laughs>
I saw him here somewhere.
ข้าเห็นเขาแถวนี้แหละ เหมือนมันจะไปตามหาอะไรสักอย่างนะ นี่หรือเปล่า ไม่ใช่นั่นหิน จ๊ะเอ๋
Hmm.
อืม
Where did he go?
เขาอยู่ไหนนะ หืม ฮะ เห็นจนได้ ไม่นะ เขาเห็นข้า นี่มานี่เลยเจ้าตัวเล็ก จับได้แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า เอ้ย หลุดมือไปแล้ว โอ้ย <laughs> เด็กเขาเล่นสนุกกันนะฮะ น่ารักอ่ะ <laughs> เหมือนดูหนังเลยอ่ะ เอ้ย อ้าว หายตัวได้ เฮ้อ เฮ้อ
Hi there.
ไงจ๊ะ ไปดีกว่า มาหายไปแล้ว คือเกมนี้มันมี อ่า แคมเมล่า อันนี้ด้วยใช่ไหม photo camera นะครับ แต่ไม่รู้ว่าวิธีถ่ายรูปเนี่ย เขาถ่ายกันยังไงนะในเกม ใช้พลังเพื่อโต้ตอบดวงวิญญาณ เราต้องหาใครอ่ะ เนี่ยเหรอ กด Q หึ นี่ไง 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 จะไปไหน ไปไหนตัวเล็ก เฮ้ย กด Q รวบรวมนี่ไง Achievement ปลดล็อก มานี่เลย <laughs> เออ อือ <laughs> น่ารักอ่ะ
Hi.
สวัสดี
Aw,
ไม่เป็นไรนะ
it's all right.
ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก
What happened here, little guy?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย เจ้าตัวเล็ก
Hmm.
เฮ้ย น่ารัก หืม <laughs> น่ารักอ่ะ อุ้ย ไปแล้ว นำทางเราอ่ะ น้องเขานำทางเรา ตามหาล็อต ตามหาล็อต โอเค ล็อตนี่คือ น้องเน่าเหรอ นี่ เราต้องไปตรงนี้ กด spacebar สองครั้งเพื่อกระโดด อ๋อ double jump นะฮะ นี่เป็นไง เรียนรู้ไม่ยาก กระโดดแล้ว control กระโดดได้ไหม
There she is!
เธออยู่นั่นวิ่งเร็ว เอาหนีเราอีกแล้ว <laughs> นู่นน้องเขาวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะ เฮ้ย นี่ไง มานี่เลยเจ้าตัวเล็ก ได้แล้ว เจออีกแล้วตัวหนึ่ง ฮ่าฮ่า พบเจอล็อต เราต้องเก็บให้ครบห้าตัวนะฮะ มาดูกันดีว่าเขาอยู่ไหนกันบ้าง ไป มาทางนี้ดูซิ เผื่อจะเจอ ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ครับ มานี่เร็ว ต้องไปทางไหน มาดูฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน นี่ไง ไม่มีนะครับ เฮ้ย นี่หรือเปล่า นี่ไง ตัวเล็กนำทาง ได้อีกแล้วหนึ่งตัว นี่เจอแล้ว
Halo teman baru.
เราเล่นซ่อนแอบกันเลยนะนี่ ไปครับ หาได้สองตัวแล้ว เหลืออีกสามตัวเท่านั้น เราก็จะเป็นใหญ่ หลบเร็วเบนี่ เขาหนีเราอีกแล้วอ่ะ เขาจะหนีเราไปไหน นี่หรือเปล่า เฮ้ย นี่ไง มานี่เลยเจออีกแล้วตัวหนึ่ง <laughs> กด C เพื่ออะไรอะคุยกับ อ๋อ นี่ไง เฮ้ย มีเล่นกับน้องด้วยหรอ ทำเป็นเล่นไป กดสองทำอะไรเต้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มาเต้นบนหัว <laughs> สนุกใหญ่เลยไป ตามหาอีกกี่ตัว สองตัวปะ อืม เรามาสำรวจตรงนี้ดู
Run quick!
เฮ้ย เขาจะไปไหน นี่เรามาตรงนี้ทุยพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เหมือนเขาจะเจอหรือเปล่า นี่ไง นี่ไง นี่หรือเปล่า อยู่ในนี้หรือเปล่า กด คิว เปิด นี่ไง ใช่หรือเปล่า ใช่ด้วย ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวเดียวครับ เขาอยู่ไหนเอ่ย ตามหาอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวสุดท้าย ผมว่าน่าจะอยู่ในน้ำตกหรือเปล่าวะ น้ำตกมันไปได้ไหม ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ ลองไปดูน้ำตกดีกว่าครับ นั่น ไปได้จริงด้วย โอเค ในนี้มีหรือเปล่า เฮ้ย มีแน่ๆ นี่ไง จ้าเอ๋เจอแล้ว ได้เลเวลหนึ่งครบเป็นที่เรียบร้อย ห้าตัว กด R เพื่อส่งสล็อตไป ยังวัตถุที่เราต้องการนะครับ อ๋อโอเค ไปครับ เอ้ย ตกน้ำตกน้ำ <laughs> ลืมกระโดด ไป ตรงนี้ไปได้ หรือเปล่า เฮ้ย ตรงนี้มันมอนหรือเปล่าเนี่ย เจอมอนปะ ใช้สล็อต กด E เพื่อใช้พลัง อ๋อ เฮ้ย สุดยอด ส่งมอนแล้วก็ไปไอ้นี่ได้นะครับ ไปไป ทางไปเราอยู่นี่ ไปครับ เชี่ย ตรงนี้ไปได้เหรอ ไปได้ปะ ไม่ได้ ต้องว่ายน้ำไปเหรอ จริงปะนี่ อ๋อ นี่เราต้องตรงนี้มันอันนั้นมันสูงไปปะวะ นี่ไง ขึ้นได้ อ้าว แล้วทำไมเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้ <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่ะ เราต้องขึ้นตรงนี้ ไป เรียบร้อย มา โอ้ เจออีกแล้ว นั่นน่ะ อุ้ย เพลงเปลี่ยนเลยอะ เพลงสยองเฉย เฮ้ย รู้สึกว่าน้องเขากลัวๆหรือเปล่า น้องเขากลัวนะเนี่ย เฮ้ย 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 เจอมอน พวกล็อตเกรงกลัว อ๋อ ถึงได้หลบหนีไป อ๋อ น้องล็อตเขากลัวนะครับ น้องเน่าเขากลัว ไอ้พวกนี้มาทำให้น้องกูกลัว นี่ กด R เพื่อส่งสล็อตไปยังเป้าหมาย กด อะไรเนี่ย กดชิปค้างเพื่อเล็งเป้า แล้วกด R เพื่อส่งเอ่อ เพื่อ มัดศัตรู กดชิป อ๋อ ชิปเล็ง นี่ไง ทำให้ศัตรูสตัน นี่ อ๋อ ส่งมอนเราไปนี่หว่า มัน โอ้โห มันรู้ โอ้โห ต้อง cooldown เหรอเนี่ย มี cooldown ด้วยฮะ โอเค เฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ ฟาดอะไรวะเนี่ย <laughs> ไป ไปนี่ อือ เรียบร้อย เฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ เราต้องส่งน้องไปตรงนู้นนะครับ ไม่งั้นมันออกมาอีกแน่ นี่ไง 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 ไป เออ นั่นแหละ ไม่ต้องออกมา นั่นแหละล่วงไป เอื้อ ยังไม่หมดอีกเหรอ ไป ไปนู่นเลย ใช้พลังไปครับ อ้าวใช้ไม่โดน โอเค เมื่อกี้กดใช้ไม่โดน ผืนป่ากลับมาเหมือนเดิมแล้ว ไป ขึ้นไป เกม save นั่นไง เจ้าตัวเล็กสองตัว น้องๆเขายังไม่ไปประเกิดอีกเหรอ น้องๆยังไม่เกิดนะครับ กด R เพื่อให้น้องเน่านะฮะ ยกวัตถุไปที่เราต้องการ โอเค พอเข้าใจ นี่มานี่ มาตรงนี้ มาตรงนี้ ตรงไหนได้วะ ตรงนี้เนาะ โอเค มานี่ มานี่ โอ้ น่าสงสารน้องเขาว่ะ <laughs> โอเค กระโดดได้ไหม เอ้ย ไม่ได้เหรอ เอ้า มันไม่ได้ มันไกลไปเหรอ โอเค นี่ไงได้แล้ว ทางนี้ไม่มีอะไร มี frame rate ตกนิดหน่อย
Can you pick that up?
นี่ไปยกอันนี้ขึ้นมา ไง ใครมาทำตกไว้เนี่ย ได้สามสิบเหรียญเหรอ สุดยอด โอเค ตรงนี้ไปได้ อ่ะ โอ้โห ตรงนี้แกวบอสหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย frame rate ตก frame rate ตก โหลดผี โหลดผีแน่นอน นี่ไงบอส บอสจริงๆด้วย ต้องเจอกับมึงใช่ไหมเนี่ย
Let me help you.
ให้ข้าช่วยเจ้า เถอะ
I can heal these spirits and restore balance to the forest.
ข้าสามารถ รักษาวิญญาณเหล่านี้ได้นะ และฟื้นฟูความสมดุลของป่า
I know your kind.
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นอะไร
You sense the power that flows through this land,
เจ้ารับรู้ได้ ถึงพลัง ที่ไหลผ่านดินแดนนี้แต่เจ้าไม่ได้เข้าใจ
but you do not fully understand it.
มันอย่างแท้จริง เฮ้ย มันปล่อยอะไรมา อุ้ย น้องกลัว น้องไปแล้ว อะไรอ่ะเถาวัลย์เหรอ
Death
ความตายและความหายนะ
and corruption are all that remain here.
คือสิ่งที่ เหลืออยู่ที่นี่ น้องโกรธเฮ้ย
This land can be healed, but you cannot stay here, Spirit.
ดินแดน นี้ยังฟื้นฟู ได้ แต่เจ้าอยู่ที่นี่ไม่ได้
You must move on.
เจ้าต้องปล่อยวาง
You are the one who does not belong.
เจ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรที่นี่
I will never
ข้าจะไม่ละทิ้ง
abandon
ผู้คนของข้า
my people.
อุ้ย ผมแปลเร็วเกินไปว่ะ อืมส่งลูกสมุนมาอีกแก อะไรบอส โอ้โห บอสอีกแล้ว บอสใช่ไหม รอบนี้ ต้นอ่อน บอสว่ะ โอ้ยเฮียกดผิด โอ้ยเฮียกดโดดลงไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด เอ้ยหลบได้เว้ย สตันมันเหรอ นั่นแหละ โจมตีเลย นี่ นี่ เออ อุ้ย หืม เอ้ย หลบ เรียบร้อย โห easy แต่โดนตีไปสองจึก <laughs> โอ้โห ได้ยังไง ทำลายทิ้งซะนี่ ฟื้นฟูมา ว้าว สวยงาม เฮ้ย อีกตัวหนึ่งเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ อุ้ยโหทำไมมันเยอะขึ้นวะ <laughs> มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย โอ้โห มีเพื่อนเยอะเลย น้องมีความสุขอะ เห็นน้องมีความสุขและ ดีใจ
You can come out. It's safe now.
พวกเจ้าออกมาได้ แล้ว ปลอดภัยแล้ว
Look, Saya, she cleared away the poison.
ดูสิไซ ยา
The little guys can eat it.
เธอกำจัดพิษร้าย เจ้าตัวเล็กพวกนี้น่ารักมากเลยนะ <laughs>
They love it.
พวกเขาชอบมากๆเลย
<laughs> My name's Kena.
ข้าชื่อเคน่า
What are you two doing out here, alone in the forest?
พวกเจ้า ทั้งสองมาทำอะไรอยู่ในป่าเนี่ย
Don't worry about us.
ไม่ต้อง ห่วง
We've been here a long time and take care of ourselves.
พวกเรา หรอก เราอยู่ที่นี่มานาน
I can see that.
ข้าเข้าใจ
You both look very strong.
พวกเจ้าทั้งสองดูแข็งแกร่งมากเลยนะ
Do you know who that spirit was with the horned mask?
อืมเจ้ารู้ ไหม ว่าวิญญาณที่สวมหน้ากากอะเขาเป็น ใคร
We don't know, but when he shows up, the girl's poison grows stronger.
เราไม่รู้ หรอก แต่พวกเขาโผล่มาพ ร้อมกับพิษร้าย
Hey, what are you doing here in the forest?
นี่ แล้วเจ้าหลับมาทำอะไรในป่านี่
I'm searching for the sacred mountain shrine.
ข้ากำลัง ตามหาสถานที่ บูชา
Can you take me there?
แห่งขุนเขาสักอะไรสักศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมแปล ไม่ทัน
If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with something first.
หากเจ้า อยากจะไปสถานที่บูชาแห่งขุนเขา อะไรเนี่ย เจ้าต้องช่วยเราในบางเรื่องก่อน
Our brother Taro was trapped deep in the forest.
โอเคช่วยก็ได้ ทาโร่ พี่ชายของพวกเราติดอยู่ในป่าลึก
We need you to help him.
เราอยากให้เจ้าช่วย
Great idea, Saya. That'll be easy for her.
ความ คิดเยี่ยมมากไซยะ
Did you see what she did to that stick guy?
มันคงไม่ ยากสำหรับเธอหรอกมั้ง ใช่ไหม
Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine.
ช่วยเราเรื่องทาโร่ แล้วเราจะพาเจ้าไปยังสถานที่บูชา โอเค
Woohoo! Come on,
อ่า โอเคฮะ
our village is this way.
มาสิ หมู่บ้านของเราอยู่ทางนี้ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวขอตัด part ด้วยเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่ part หน้านะครับ สำหรับ part นี้เนี่ย หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค ผิดพลาดประการไหน แล้วก็แปลผิดแปลถูกขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ